พี่ๆน้าๆที่มีใจรักในการตกปลานะครับผมวันนี้อยู่กับผม อีกเช่นเคยนะครับผมอยู่กับผม ช่องช่างหลอยฟิชชิ่ง channel นะครับผมวันนี้เป็นวันที่สิบหกเดือนสิบ หกสี่นะครับผมวันนี้เป็นวันหวยออกนะครับผมวันนี้ผมมา ใส่เบ็ดครับแต่ผมทำเป็นเบ็ดขวดน้ำนะครับผม เบ็ดขวดน้ำ ไปดูว่าผมจะได้แต้มไหมนะครับผม เบ็ดขวดน้ำครับผม เป็นเหยื่อไส้เดือนนะครับผม ไปชมบรรยากาศครับเป็นหมายเดิมเมื่อวานครับผมหมายเดิมของเมื่อวานนะครับผมที่มันตกปรากฏนะครับผม ไปดูว่าจะได้แต้มไหมนะครับผมวันนี้ผมนำมาสิบเอ็ดหลังนะครับผม ฝากด้วยครับฝากกดไลค์กดติดตาม กด subscribe ด้วยครับผม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนปิ้ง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 ด้วยครับ ไปดูวิธีการเกี่ยวเหยื่อนะครับผมเกี่ยวไส้เดือนครับ เกี่ยวไส้เดือน ผมจะใส่ทั้งตัวเลยนะครับ ตะขอที่ผมใช้วันนี้เป็นตะขอเบอร์เจ็ดนะครับผม เปลี่ยนเบอร์เจ็ดนะครับ เปลี่ยนลงไปในลำตัวเลยครับ ขึ้นมาประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ หนึ่ง สองครับสองรอบครับ นี่นะครับ ประมาณนี้ครับ ตอนนี้ผมก็ได้ลงเบ็ดเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเบ็ดของผมครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงแล้วครับผม เดี๋ยวผมพาไปย่ามเบ็ดขวดก่อนครับ เบ็ดขวดที่เราใส่ไปนะครับนี่ ขวดแรกครับมาดูขวดแรก ขวดแรกนี่ยังอยู่ครับ ลงไปเหมือนเดิม ขวดสองครับ ตามมาติดขวดสอง สองอันนี้ก็เหลือครับยังเหลือ ลงเหมือนเดิม ขวดสามครับ เนี่ย เนี่ยก็เหลือครับลงไปเก่า ขวดสาม ขวดสี่ครับ โอ้เงี้ยยังเหลือได้ครับ โอ้ ต้มปลา มันกวดหาครับ หน้ามันก็มาตกปลาอยู่ครับ หาเป็นยังไงขวดหา โอ้ขวดหานี่ โดนครับที่จะเปลี่ยนเหยื่อครับ ขวดที่หาครับเปลี่ยนเนี้ยครับ ขวดหก ได้ไป เยอะแล้ววะ โอ้โห ตัวนี้ง่ายเลย ง่วงไปหอด บ่หอดนะ รอบนี้ง่ายไปฟังผลก่อน ง่ายปวดนี้ โอ้ อืม ยัง เดี๋ยวตอนค่ำผมจะกลับมาเปลี่ยนเหยื่อนะครับผมแล้วก็ค่อยมา ยามในตอน เช้า นะครับผม
สวัสดีตอนเช้าครับผม วันนี้เป็นวันที่ สิบ แปดนะครับผม ผมจะมายามเบ็ดขวดนะครับผม วันที่สิบเจ็ดฝนตกก็ได้หลายแต้มอยู่นะครับแต่ว่าผมไม่ได้ถ่ายครับเพราะว่าฝนตกนะครับทั้งวันนะครับวันนั้น วันนี้เป็นเช้าวันที่สิบแปดนะครับผมใส่ไว้เมื่อคืนครับมาดูว่าจะมีแต้มไหมนะครับผม ตอนนี้เป็นเวลาตีห้าครึ่งครับ บรรยากาศสดใสครับผมตอนเช้า ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผม ฝากด้วยครับช่องช่างหลอยฟิชชิ่ง channel ครับผม เป็นช่องที่ ทำมาหากินแบบบ้านๆนะครับผม แล้วก็ตกปลาแล้วก็ มีหลายๆอย่างครับผมจะทำลงไปนะครับผม ไปดูหลังแรกเลยครับบรรยากาศเหมือนเดิมครับ หลังแรกเป่าครับโบมี่ครับ โอ้เม็ดช็อตครับเม็ดช็อต โอ้ สุดยอดวะครับ ไอ้บูใหญ่ครับ ได้ปลาบูครับ แต้มนี่ปลาบูครับ ปลาบูสวยๆครับผม ปลาบูปลาบู ได้ปลาบูใส่ใหญ่ครับ นี่ครับปลาบู อุ้ยปลาบูใส่ใหญ่ครับ หลังที่สองก็โดนปลาบูเสือใหญ่แล้วครับผม สุดยอดครับผมเบ็ดขวดครับ อ่าไปดูละ หลังที่สามครับผม เบ็ดขวดครับผม วันที่สิบเจ็ดนี่โอ้ยนี่หลายแต้มครับเป็นประหลาดปะหยังนะแต่ผมบริทายครับ อ้าว แต้มสองครับ เป็นปลาเสื่อมครับ แต้มที่สองครับผม สอง เป็นปลาเสื่อมครับ ปลาเสื่อมเห็นมั้ยครับ เป็นปลาเสื่อมครับผมแต้มสอง มัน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  ปลาเนื้ออ่อนนะครับผม เออ จับอยู่ครับเบ็ดขวดครับ เนี่ยที่ใส่กี่ขี่กระเดือนครับผม โอ้ รถบนท่านใดอยู่ครับ อืม ออกลูก อืม บอกเออออกแล้วครับ ปลาเสี่ยมครับผมปลาเหนืออ่อนครับ มันนี้ผมมาเนี่ย ถุงแยงมานะครับผม สุดยอดครับ ไปเรื่อยครับผม วันที่สิบเจ็ดฝนกวนทั้งวันนะครับผม ที่สี่ครับ สี่เป็นยังไง โอ้ เบาครับผม ที่สี่ ปวดหาครับ ปวดที่หาก็ เป่าแล้วครับพี่น้อง หลังจากมือนั้นผมใส่ต้องเว้นนะครับผมผมก็ย่ามไปประมาณสี่รอบครับแต่ว่า บ่ถูกบ่บ่โดนเลยนะครับผม บ่โดนเลย แต่ว่าใส่กลางคืนก็ได้อยู่ครับ ปลาคอหน่อยครับ ปลาสอเอ้ยป้านั่นนะครับ มาอีกแล้วครับผมหมานจัดครับมื้อนี้หมานจัด อุ้ย ครับเป็นยังไงครับเป็นปลาตองครับผม มือนี้เป็นปลาตองครับ ใส่สวยครับมือนี้ แต้มสามครับผม เป็นปลาตองครับ ใส่สวยครับใส่สวย โอ้ย เป็นปลาตองใส่สวยครับ มาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆ เบ็ดขวดซิ่งครับ จากช่างหลอยครับผม เบ็ดขวดซิ่ง เป็นเป่าครับ เบ็ดขวดซิ่ง มาหลังนี่ก็ เป่าอีกครับ ลงไว้ก่อนเหมือน ตอนคำยังมาใส่ครับ เบ็ดขวดซิ่ง มาหลังนี้อีกแล้วครับผม
จากหลังอยู่เท่าไหร่ล่ะผมลืมนับล่ะ
แต่ว่า กระเป๋าอยู่ครับ มาหลังนี้แล้วครับ ใส่ไปสิบกว่าหลังครับ เอานี่กระเป๋าอีก หลังนั้นก็น่าจะเป่าแล้วครับผม ฝั่งนี้เป็นหลังสุดท้ายครับพอฟังเบ็ดขาดน้ำ เมื่อวาน หลุนกันครับผม ว่าได้บ่ หลังนี้เป็นจังไดเนาะ นี่ก็เป่าอีก ฝั่งนี้เป่าครับ ฝั่งนั้นเหลืออยู่สองหลังครับผมใส่ไปสิบกว่าหลังในทั้งหมด แต่ว่าหัง ผมใส่สีมี เพิ่นมาเนี่ยนะครับผมก็ได้ มาซีดเบ็ดมาหยังนะผมก็บ่จัก ตัดเบ็ดขวดผมไปผุนขวดลอยกระจายอยู่พุ่นนะครับ เป็นจังไดครับผม โอ้ แล้วความพยายามกับสำเร็จอยู่นะครับนี่ มาอีกแต้มครับ ปลาขะแยงครับผม นี่ มาแล้วครับแต้มซีครับ ปลาขะแยงครับ ใส่มินิ สุดยอดครับ จุดนี้ กินปลาขะแยงครับ นี่ได้สี่แต้มแล้วครับ หลังนี้น่าจะเป่าครับเป็นหลังสุดท้ายเดี๋ยวนี้ เพราะว่าบ่เห็นขึ้นน้ำ โอ้หลังนี้สุดท้ายเป่าครับผลสรุปของผมในมื้อนี้ก็มายามเบ็ดขวดนะครับผมก็ได้ สี่แต้มแล้ว ให้ชมผลงานนะครับผม ผลงานแบบเต็มๆนะครับ สรุปผลงานรวมครับผม สี่แต้มครับ สี่แต้มอุ้ย ตอนนี้อยู่ที่ บ้านโคกล้อครับผม เบ็ดซิ่งครับเบ็ดซิ่งของช่างหลอยฟิชชิ่งครับผม